ฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้มารีวิวตัว โปรแกรม USB นะครับ จะเป็น หน้าต่างแบบนี้นะครับ จะได้ใช้งานง่ายนะครับ จะทำเป็น เมนูให้แล้วนะครับ คือเรากดได้เลย สมมุติว่าเราจะไป Motorola เราก็กด ศูนย์หนึ่ง นะครับ อย่างนี้นะครับ ก็จะมีเป็น จี พี แปดสิบแปด จี พี สามร้อย มีกับทุกเวอร์ชันนะครับ จี เอ็ม สามร้อย เอช ที หกร้อย เอช ที หนึ่งพัน นี่นะครับ ก็จะมีเป็นผมทำเป็นเวอร์ชันไว้ให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่หลง นะครับ ก็ดูได้เลยนะครับ อันนี้สะดวกสบายนะครับ ทำเป็นตัวนี้มาให้แล้ว ถ้าจะไปเมนูสองก็กด เอ็ม ศูนย์ สอง นี่นะครับ เอ็ม ศูนย์ สอง ก็ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็จะมีเมนูให้หมดนะครับ เมนูแบบนี้เลย เราชอบตัวไหนเราก็ กดได้เลยนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ มีเกือบทุก ทุก อ่า ทุกโปรแกรมที่เราต้องการใช้กันนะครับ มาดูกัน เอ็ม ศูนย์ สาม เอ็ม ศูนย์ สาม ก็คือหน้า หน้าต่างโมโตที่สามนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีเป็นตัว Spectra ตัว จี เอ็ม สามร้อย ที่ว่าอัพเป็น สี่สิบ ช่อง ตัวนี้ก็มีให้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ถ้าเราจะกลับเราก็กดเหมือนเดิมครับ กดตัวนี้เลยนะครับ คือ เราไม่ต้องใช้คำสั่ง DOS หรืออะไรนะครับ ผมทำให้เป็น ตัวนี้ไว้เลยครับ จะได้ใช้งานง่ายครับ กด Enter แล้วก็จะกลับมาเมนูหลักนะครับ ถ้าเราอยากจะไป ICOM เราก็กด ศูนย์สอง ครับ ศูนย์สอง ศูนย์สอง ICOM ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ICOM ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แล้วก็มี ศูนย์สาม ถ้าไปก็จะมีเมนูขึ้นให้ดูว่าเราจะไปตรงไหนนะครับ นี่นะครับ ใช้งานสะดวกครับ อันนี้เป็น Yaesu นะครับ ตอนนี้เราก็มี Kenwood ก็กด ศูนย์สี่ นี่ครับ คือ Kenwood นะครับ ก็เป็นยี่ห้อรุ่นต่างๆที่เราต้องการ ก็น่าจะมีเกือบครบหมดทุกรุ่นนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับผม ก็เยอะพอสมควรนะครับ ก็จะปรับปรุงไปเรื่อยๆ แล้วก็เอามาเพิ่มเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ ส่วนใหญ่ก็จะเน้นไป Motorola ครับ จะเยอะมาก สมมติลองดูเราจะเอา จี พี สามร้อย วี ห้า นะครับ เอ็ม สี่ กด นี่นะครับ ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ อาร์ ศูนย์ห้าศูนย์สามศูนย์ศูนย์ นี่คือเป็นเวอร์ชั่นที่ที่เราทำไว้นะครับ กดไป ก็โปรแกรมได้ตามปกติเลยนะครับ กดออก เวลาออกมาก็จะกลับมาเมนูนี้เหมือนเดิมนะครับ ก็ใช้งานสะดวกครับ คือไม่ต้องใช้คำสั่ง DOS นะครับ เพราะว่าผมทำเป็นตัว อ่า remove อะไรคำสั่งเรียบร้อยมาหมดแล้วครับ เราแค่เลือกตัวโปรแกรมว่าเราต้องการโปรแกรมไหนอะไรยังไงครับ เราก็นำไปใช้ได้เลยครับ ผมว่าน่าจะสะดวกกับพี่ๆน้องๆทุกท่านที่ต้องการโปรแกรมช่องแล้วก็มีโปรแกรมเยอะนะครับ แล้วก็ขี้เกียจใช้คำสั่งต่างๆ กว่าจะเข้าเมนูกว่าจะอะไรได้มันเยอะครับ แต่นี่คือผมทำไว้ให้หมดแล้ว มันจะสะดวกต่อการใช้งานนะครับผม นี่นะครับ สมมุติว่าเราจะลองอีกรอบเป็นตัว เอ็ม ที พัน เราก็กด เอ็ม หนึ่งหนึ่ง เอ็ม ที พัน นะครับ ลองดูกดปุ๊บ มันก็จะขึ้น เอ็ม ที พัน เลยนะครับ นี่เป็นตัว เอ็ม ที พัน ก็ใช้ได้เลยครับผม ก็หากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ท่านใดสนใจก็ติดต่อตามเบอร์โทรนี้เลยครับ โทรตัวนี้หรือว่า LINE แอด BoboRadioShop นะครับ แอดมาได้เลยนะครับ มาสอบถามกันได้ครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ